รายงานผลการดำเนินโครงการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ สำหรับนักเรียนโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ประจำปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนบ้านขุนตื่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 โครงการการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ทักษะบันได 4 ขั้น สนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ ข้อ 4 ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นคว้าความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ข้อ 9 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนบ้านขุนตื่น ตั้งอยู่ที่ 114 หมู่ 4 ตำบลแม่หลอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายกรองพล พัฒนาศาสตร์กุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา 2568 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 9 คน และมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 44 คน โดยโรงเรียนได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านขุนตื่น ตั้งอยู่ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดาร นักเรียนทั้งหมดใช้ภาษากะเหรี่ยงในการสื่อสาร ส่งผลให้นักเรียนบางส่วนไม่สามารถอ่านและเขียนภาษาไทยกลางได้อย่างถูกต้อง เป็นเหตุให้โรงเรียนบ้านขุนตื่น ได้จัดทำโครงการการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ สำหรับนักเรียนโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร โดยการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้บันไดทักษะ 4 ขั้น ในรูปแบบ PAOR Model มีกิจกรรมทั้งหมด 4 กิจกรรมดังนี้ ขั้นที่ 1 แจกลูกคำ
ลอ อะ ส สะ นอ ซัน
ดะ นอ ซัน
ดอ อะ ดะ
ดอ อะ ดะ
ดะ นอ ดัน
ดะ นอ ดัน
ตอ อะ ตะ
ตอ อะ ตะ
ตะ นอ ตัน
ตะ นอ ตัน
ปอ อะ ปะ
ปอ อะ ปะ
ปะ นอ ปัน
ปะ นอ
ขั้นที่ 2 อ่านคำ
ลง โหลง ลิง ลอม หลอด หลวด โหลง ล่อง หลิ่ง ลบ รบ ลง โหลง ลิง ลอม หลอด
งอ เอือ เงือ
เงือ เอก เงือก เงือ โท เงื้อ ชอ เอือ เชือ เชือ เอก เชื่อ เชือ โท เชื้อ งอ เอือ เงือ
ขั้นที่ 3 คัดลายมือ ขั้นที่ 4 เขียนตามคำบอก
ครับ คำที่ 3 คำว่า เต้นหุ่น เต้นหุ่น
ผลการดำเนินงาน โครงการการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ สำหรับนักเรียนโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร โดยการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้บันไดทักษะ 4 ขั้น ในรูปแบบ PAOR Model ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงขึ้น
ยายหลาย
นักเรียนผ่านการประเมินการอ่าน HIT Test รอบที่ 1 ในระดับดี 41.66 เปอร์เซ็นต์ ระดับปานกลาง 27.77 เปอร์เซ็นต์ ระดับพอใช้ 22.22 เปอร์เซ็นต์
สอ อา ดอ สะ
ระดับปรับปรุง 8.33 เปอร์เซ็นต์
ชักโมง